พบกันสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ใครที่กำลังจะออกรถภายในเดือนนี้ต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาแค่ สอง วัน เสาร์วันนี้และวันอาทิตย์พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ พร้อมรับโปรโมชั่นดีๆจาก BENZ NK ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ดาวน์ต่ำเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวดสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และวันเสาร์สบายๆแบบนี้มาพบกับโจโจ้ BENZ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ และสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถอัดแน่นสวยๆมาถึง สิบ คันเลยทีเดียว มีบางคันครับท่านผู้ชมแอบใบ้ให้หน่อยนะครับว่ามีเพียงแค่ ห้า คันในประเทศไทยเท่านั้น ยังไงต้องรีบเลยนะครับ และถ้าวันนี้ยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ง่ายๆนะครับ เพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map นะครับ จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับ สิบ คันในวันนี้เริ่มต้นที่คันแรกด้วยความหนักแน่นคันนี้เลยครับและสัปดาห์นี้นะครับเปิดตัวกันด้วยรุ่นล่าสุดรุ่นใหม่รุ่นใหญ่ตัวท็อปนะครับกับตัวโมเดลใหม่ของรถ เอส ยู วี นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี นะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อป AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและอย่างที่บอกครับรุ่นนี้คันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดในตระกูล เอส ยู วี มือหนึ่งป้ายแดงก็ขายรุ่นนี้อยู่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในตระกูล GLE ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในชุดแต่งเครื่องยนต์นะครับสวยกว่าตัวเก่ามากเลยครับและคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับรุ่นใหม่เครื่องยนต์แบบใหม่นะครับนุ่มนวลกว่าเดิมแล้วก็เป็นชุดแต่งตัวท็อป body part AMG ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วขนาดรถเนี่ยจะใหญ่และก็ยาวกว่าตัวเก่านะครับมีระบบ Keyless Go Package นะครับหลังคาแก้วฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเป็นเบาะหนัง Nappa เรียบหรูสีดำเป็นที่นั่ง สาม แถวนะครับเป็นที่นั่งปรับเบาะไฟฟ้า สอง แถวหน้าด้วยและแถวสุดท้ายนะครับสามารถปรับนั่งได้หรือว่าปรับพับเพื่อที่จะเพิ่มห้องสัมภาระให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นหน้าจอทัชสกรีน เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ พร้อมระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับพวงมาลัยแบบใหม่นะครับระบบขับตามคันหน้าคันนี้ออปชั่นถือว่าจัดเต็มมากๆและก็รถสภาพใหม่กิ๊บเลยทีเดียวเพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบเก้า warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาสุดพิเศษเริ่มต้นคันแรกเพียงแค่ สี่ล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าหากท่านผู้ชมกำลังหารถ เอส ยู วี ขนาด mid size หรือว่าขนาดกลางแล้วก็รูปทรงสปอร์ตนะครับ เชื่อแน่ว่าต้องมีรุ่นนี้อยู่ใน list ท่านผู้ชมแน่นอนครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ D Coupe AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง สลับกับสีดำนะครับ และนี่คือรุ่น เอส ยู วี ทรงสปอร์ตคูเป้ที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก หรือว่า สี่ ล้อแบบ Full Time นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ มองจากข้างรถเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับสำหรับรูปทรง เอส ยู วี แล้วก็มีความเป็นคูเป้ท้ายตัดนะครับ ไฟท้ายก็ออกแบบมาได้สวยงาม พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ด้านหลังที่แอบซ่อนกล้องไว้ด้วยครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในเป็นเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ มีความสวยงามแล้วก็สปอร์ตลงตัวมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับมี Heads Up Display นะครับ มีเครื่องเสียง Burmester นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียว การตกแต่งก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ หน้าจอคอนโซลตรงกลางนะครับ ที่สำคัญครับท่านผู้ชมคันนี้เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz สุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ราคาเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และขอนิยามกับรถคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมและให้ดอกจันตัวโตๆเลยนะครับว่าเป็น S-Class ดับเบิลยู สองสองสอง ที่ดีที่สุดเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี AMG Premium Facelift นะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับ และนี่คือ S-Class โมเดลที่ดีที่สุดมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลครับท่านผู้ชม เป็นดีเซลบล็อกใหม่นะครับ โอ เอ็ม หกห้าหก หก สูบ สามพัน ซีซี กับ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมช่วงล่างในแบบ Air Suspension และสามารถปรับโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัว Top Option ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ดีไซน์สวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มระบบ multi-beam เข้าไป กระจังหน้าเป็นลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยเป็นเอกลักษณ์ของ S-Class อยู่แล้วนะครับ และรุ่นนี้นะครับภายนอกนะครับก็เป็น Long Wheelbase ขนาดใหญ่เลยทีเดียว ด้านหลังไฟท้ายสุดสวยนะครับ พร้อมระบบ Hand Free Access และฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มี Keyless Go Package แล้วก็หลังคาแก้วเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมสภาพสวยงามเบาะหนังสีน้ำตาล พวงมาลัยในรุ่น Facelift แบบใหม่นะครับ มีระบบขับตามคันหน้าด้วยนะครับ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ แถมมีตัว Blind Spot และก็ Lane Keep ประคองรถให้อยู่ในเลน รุ่นนี้เป็น flagship เรือธงออปชั่นเนี่ยเต็มที่สุดของรถ Mercedes-Benz แล้วครับในเครื่องเสียง Burmester นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถอยไปที่นั่งด้านหลังครับท่านผู้ชม รุ่นนี้คือรถซีดานนะครับที่นั่งสบายที่สุด และที่นั่งสบายที่สุดก็คือที่นั่งหลังซ้ายนั่นเองนะครับ สามารถปรับเอนนอนได้ด้วย มีหน้าจอแยกซ้ายขวา และก็แยกจากข้างหน้านะครับ มีคอนโซลตรงกลาง มีความหรูหราชัดเจนนะครับ ใครได้ครอบครองคันนี้ถือว่าได้ครอบครอง Mercedes-Benz ทั้งค่ายเลยทีเดียว และรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สอง พันสิบแปด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น คันนี้หายากจริงๆครับท่านผู้ชม ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์มาแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกันบ้างนะครับท่านผู้ชมกับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ทรงสปอร์ต facelift นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับและนี่คือรุ่นล่าสุดในตระกูล C-Class ที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับเปลี่ยน facelift แล้วนะครับเปลี่ยนไฟหน้าแบบใหม่นะครับได้ไฟหน้าสวยงามมากยิ่งขึ้นพร้อมระบบ multi-beam นะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็นตัว Diamond Grille นะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะสีแดง Cranberry Red นะครับท่านผู้ชมและรุ่นนี้ Facelift แล้วนะครับหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยหน้าจอคอนโซลกลางนะครับก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับมีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีตัว touchpad แล้วก็ controller อยู่ตรงกลางนะครับพวงมาลัยแบบใหม่นะครับเป็นปุ่ม multifunction แล้วก็มีตัว touchpad อยู่ตรงกลางด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมมีตัวระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับถือว่าล้ำมากๆเลยทีเดียวและคันนี้เลขไมล์เนี่ยน้อยจริงๆนะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นกับรถปี สองพันยี่สิบ warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับท่านผู้ชมราคาสุดพิเศษเพียงแค่สองล้านเจ็ดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ขยับปีลงมาหน่อยครับท่านผู้ชมแต่คันนี้ยังให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับกับรถ สอง ประตู สี่ ที่นั่งตัวท็อปคันนี้นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลสุดคลาสสิกเลยนะครับสีและก็สเปคนี้หายากอีกแล้วครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เหมือนคันที่แล้วเลยนะครับได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof พร้อมระบบ Keyless Go Package และก็ฝาท้ายไฟฟ้า รูปทรงรถก็ออกมาแนวสวยงามทรงสปอร์ตนะครับ สเปคเบาะสีน้ำตาลเนี่ยหายากนะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับเป็นรูปแบบ สอง ประตูนะครับสี่ที่นั่งนะครับภายในเนี่ยนั่งสบายเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับมีออปชั่นครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาโหมดการขับขี่นะครับ Comfort Sport Eco Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับถือว่าคันนี้นะครับครบจบจริงๆเลยรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สองคันที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นตัวสปอร์ตคูเป้ของ C-Class รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับเป็นทรงสปอร์ตคลาสสิก ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ครับท่านผู้ชมและที่สำคัญต้องพลิกแผ่นดินหาเลยทีเดียวกว่าจะได้คันนี้มานะครับรถก็สวยเลขไมล์ก็น้อยต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz ซี หนึ่งแปดศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีขาวเบาะภายในสีแดงและก็หลังคาแก้วเนี่ยที่เป็นสีดำสเปคสีก็เทพแล้วครับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้บอกได้เลยนะครับว่าสเปคแบบนี้คันก่อนนะครับขายไปเรียบร้อยแล้วครับคันนี้อย่าให้พลาดเด็ดขาดนะครับและ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Coupe คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof พร้อมระบบ Keyless Go Package ครับท่านผู้ชม เข้าไปภายในครับเบาะหนังสีแดงสุดสวยสภาพเนี่ยเนียนกริบเลยทีเดียว คันนี้นะครับได้เบาะเมมไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับได้เครื่องเสียง High-End อย่าง Harman Kardon ด้วยหายากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม และเลขไมล์ครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กับ ห้าพัน กิโลเท่านั้น รถปี สิบสอง ราคาสุดพิเศษเป็นแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และหนึ่งในรถหายากประจำสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงคันนี้ไปด้วยนะครับรูปร่างโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับความอเนกประสงค์จัดเต็มนะครับที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Estate นะครับและนี่คือรถ C-Class ทรงแวนนะครับรูปทรงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมออกมาไม่เยอะนะครับแล้วก็หายากมากๆวิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับท่านผู้ชมโดดเด่นไม่ซ้ำใครทีเดียวเลยนะครับและยังได้ชุดแต่งที่เป็นตัว top option Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System นะครับและยังได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof เท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันมากๆเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid เสียบชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับที่นั่งภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มความยาวมากยิ่งขึ้นนะครับมีเน็ตกั้นด้วยนะครับถือว่าใครที่กำลังเลี้ยงสุนัขนะครับมีน้องสุนัขหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับสามารถไว้ด้านหลังได้เลยครับท่านผู้ชมคันนี้ถือว่ามีความอเนกประสงค์และก็รถเนี่ยหายากมากๆเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นราคาฟังดีๆนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทซื้อเลยครับ ถ้าไม่อยากได้รถทรงใหญ่แบบเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเน้นเป็นรถซีดานนะครับแล้วก็เน้นเรื่องการใช้งานรูปร่างสวยงามที่สำคัญประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดพลังงานที่สุดในตระกูล C-Class นะครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบสอง แรงม้า สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับความเร็วสูงสุดถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ถือว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ โดยเคลมค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สูงสุดถึง สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เหมาะกับยุคสมัยแบบนี้มากครับ เท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชม คันนี้ยังเป็นรุ่นตัว top option ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ครบครันเลยทีเดียว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และรุ่นนี้ยังสามารถปรับเลือกขุมกำลังได้อีกนะครับ ว่าจะเลือกใช้เครื่องยนต์นะครับ จะเลือกใช้ระบบ Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่าปรับออโต้ได้เลย ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานที่สุดในตระกูล C-Class เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท อย่ารอช้าเลยครับ อีกสักคันนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับสีสันสวยงามเลยทีเดียวเป็นตัวท็อปเหมือนเคยนะครับและเลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆ และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมขายดีจริง ๆ เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีสุดเท่นะครับเป็นสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยเป็นสีสปอร์ตนะครับสีแดง Cranberry Red นะครับเหมือนคันที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชม สาม คันนี้นะครับเครื่องยนต์แบบเดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่าคันนี้สีสวยและก็เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก ๆ นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ได้ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access นะครับ และเครื่องยนต์เน้นประหยัดพลังงานเข้าไปภายในออกโทนสปอร์ตเลยครับท่านผู้ชม เป็นสีแดง Cranberry Red นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ช่วงล่างนะครับที่สามารถปรับให้นุ่มนวลก็ได้ หรือว่าปรับเป็นแบบสปอร์ตก็ได้ และยังเลือกขุมกำลังได้อีกนะครับ มีโหมดการขับขี่ มีทั้ง Comfort Eco Sport Plus ครบเลยทีเดียว คันนี้ออปชั่นถือว่าจัดเต็มมาก ๆ ได้เครื่องเสียง Burmester ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งน้อยจริง ๆ ครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น กับรถปี สองพันสิบหก ราคาสุดพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาท โดนใจจริง ๆ เลยครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นด้วยรถ เอส ยู วี นะครับแล้วก็ปิดท้ายคันนี้ด้วยรถ เอส ยู วี เหมือนกันนะครับที่สำคัญนะครับเป็นตัวหายาก rare item ในตระกูล เอส ยู วี สุดคลาสสิกนะครับบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่าคันนี้มีไม่ถึง ห้า คันในประเทศไทยเท่านั้นครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Land Rover รุ่น Range Rover Vogue เอส อี สี่จุดสี่ Diesel ที ดี วี แปด Facelift มาพร้อมสีดำสุดเท่นะครับภายในตกแต่งสีโทนอ่อนเป็นเบาะสีครีมนะครับสวยงามมากๆ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวใหญ่ตัวเต็มนะครับออกใหม่มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคากว่า สิบสาม ล้านเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในราคาพิเศษมากๆนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล วี แปด นะครับ สี่จุดสี่ นะครับเกียร์ แปด สปีดนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเป็น Adaptive Suspension แปรผันตามความเร็วและสภาพถนนด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นตัวชุดแต่งถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวกระจังหน้าก็จะเป็น Autobiography นะครับไฟหน้าเป็น Bi-Xenon บวก แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับและยังได้ล้อแม็ก Autobiography ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วด้วยมีกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศานะครับด้านหลังก็สวยงามและบันไดข้างเนี่ยนะครับก่อนขึ้นรถเนี่ยก็จะเป็นเปิดแล้วก็ปิดแบบออโต้ด้วยคราวนี้เข้ามาดูภายในครับท่านผู้ชมเป็นเบาะสีครีมนะครับรถก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับให้สีครีมเพิ่มให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งตัดด้วย trim ที่เป็นลาย Black Piano นะครับเครื่องเสียงก็จะเป็น Harman Kardon Surround Sound System มีช่อง ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งหน้าทั้งหลังและเบาะปรับร้อนเย็นได้ทั้งหน้าและก็ทั้งด้านหลังด้วยนะครับมีหลังคาซันรูฟคันนี้ออปชั่นหลากหลายมากมายเลยทีเดียวครับและคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นขอย้ำอีกสักครั้งครับท่านผู้ชมกับความหายากของรถคันนี้เพราะว่ามีเพียงแค่ไม่ถึง ห้า คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับกับราคาปิดท้ายพิเศษคันนี้นะครับเพียงแค่ สี่ล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นรีบจับรีบจองเลยครับ ครบทั้ง สิบ คันกับรถอัปเดตเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับท่านผู้ชมมีทั้งรถหายากนะครับมีทั้งรถที่โดยสถิติแล้วนะครับไปเร็วมากๆ สาม วันไม่เกิน เจ็ด วันนะครับชอบคันไหนยังไงต้องรีบเลยนะครับหรือชอบรถคันอื่นนอกจาก สิบ คันนี้นะครับเดินทางมาที่โชว์รูมเบนซ์เคของเราได้นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันและขอย้ำอีกสักครั้งนะครับโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีแค่วันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดาวต่ำนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดยังไงต้องรีบเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้นะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สี่สิบห้า นะครับมีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด สิบ คันเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ สี่สิบหก จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสวัสดีครับ